รายงานการปฏิบัติงาน สกรอำเภอลำทับ ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสริมวิทย์มณีโชติ ครูกศน.ตำบลลำทับ และนายพิชัยตรีกุล ครูอาสา นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว กองร้อยที่ สี่สองหก จังหวัดกระบี่ นายเสริมวิทย์มณีโชติ ครูกศน.ตำบลลำทับ นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเป็นวิทยากรโครงการจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ หลักสูตรพลเมืองคุณภาพแก่ประชาชน ณ ที่ว่าการอำเภอลำทับ เข้ารับการประเมินองค์กรนักศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดอบรมโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพสำหรับการนวด คณะครูและบุคลากรสกรอำเภอลำทับ และตัวแทนนักศึกษาสกรอำเภอลำทับ เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดลำทับ พิธีถวายราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาสกรอำเภอลำทับ เข้าร่วมโครงการอบรมการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลลำทับ การพบกลุ่มเพื่อจัดการเรียนการสอนในทุกตำบล งานการศึกษาต่อเนื่อง สกรตำบลลำทับ จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการนวดกดจุด ณ ศาลาหมู่ที่สาม ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ สกรตำบลดินแดง จัดกิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมจากดินแดง จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำพวงกุญแจ จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการจัดสวนหย่อม จัดกิจกรรมการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการจักสาน สกรตำบลดินอุดม จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำชาไทย สกรตำบลทุ่งไทรทอง จัดกิจกรรมการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำขนมโค จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ ร่วมกับสกรตำบลทุ่งไทรทอง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดประชาชนสัญจรสู่หนอง ณ โรงเรียนบ้านเกาะไทร ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ ร่วมกับสกรตำบลดินอุดม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดประชาชนสัญจรสู่หนอง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาดิน ตำบลดินอุดม อำเภอลำทับ ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ ร่วมกับสกรตำบลดินอุดม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดประชาชนสัญจรสู่หนอง ณ โรงเรียนเขาดินประชาพัฒน์ ตำบลดินอุดม อำเภอลำทับ ครูกศนตำบลลำทับ ครูอาสา และบรรณารักษ์ นำหนังสือไปหมุนเวียน และปรับปรุงชั้นวางหนังสือ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองปง หมู่ที่ สาม ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เพื่อส่งเสริมการอ่านในชุมชน สกรอำเภอลำทับ ขอขอบคุณค่ะ